เพราะฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลเลยที่จะมานั่งปิดโรงเรียน โดยเฉพาะในวัยประถมศึกษาและมัธยมศึกษาไม่มีเหตุผลเลยคุณจะอ้างว่าไม่ต้องการให้เด็กรับเชื้อมาแพร่ที่บ้านคุณก็อ้างไม่ได้หรอกเพราะว่าจริงๆแล้วโอกาสที่เด็กจะรับเชื้อมันก็น้อยกว่าผู้ใหญ่รับเชื้อ ถึง1 ใน 10แล้วจริงๆแล้วอ้างแล้วไม่แฟร์ด้วยเพราะว่าคุณต้องการให้เด็กไม่ออกมามีชีวิตข้างนอกแต่ว่าผู้ใหญ่ออกมามีชีวิตข้างนอกได้เสร็จแล้วเอาเชื้อไปให้คนอื่นที่บ้านได้ทำไมผู้ใหญ่ออกมาข้างนอกบ้านแล้วเด็กออกมาข้างนอกบ้านไม่ได้ แต่สมมุติว่าเรามาดูกันจริงๆอ่ะในเมื่อสถานการณ์ในวันนี้เนี่ย ทุกคนก็เริ่มที่จะหยุดการใช้ชีวิตแบบล็อกดาวน์แล้วผู้ใหญ่ออกมาทำงานแล้วเราออกมาเดินห้างแล้วเรามาร้านสะดวกซื้อเรามากินข้าวเราจับจ่ายใช้สอยเราไปตลาดเราจะเที่ยวแล้วจะมีอีก5จังหวัดเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยนะฮะไม่ใช่แค่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แต่ว่าเราจะค่อยๆทำแซนด์บ็อกซ์ทั้งประเทศแล้วเนี่ย เริ่มกันที่กรุงเทพประจวบชลบุรีเชียงใหม่เอาด้วยหมดแล้วเนี่ยนะฮะ แล้วเด็กมาเรียนหนังสือไม่ได้ทั้งที่เด็กมีโอกาสรอด จากโควิด -19 สูงที่สุด เอาง่ายๆนะฮะผมจะพูดให้เข้าใจเพราะว่าผมเข้าใจว่าคนที่กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข และสบคไม่เข้าใจเรื่องนี้เด็กเนี่ยเดือดร้อน ในทุกวันนี้นะฮะจากเรื่องอื่นเยอะแยะมากมายทุกเรื่อง ยิ่งไปกว่าโควิดไม่รู้กี่เท่า โควิดไม่มีความหมายสำหรับเด็กฮะ ไม่ได้เป็นภัยอันตรายหาอะไรเลยฮะ เด็กวันนี้เดือดร้อนจากอะไรเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านไม่ได้ออกกำลังกายเฉื่อยชาอยู่หน้าจอทีวีจ้องคมตนสายตาเสีย เคยเอาตัวเลขรายงานไหมเด็กที่ตายจากไข้เลือดออก เด็กที่เป็น HIV เด็กที่เป็น RSV แล้วตาย เด็กจมน้ำตายกี่คนในปีหนึ่ง เอาตัวเลขมาเทียบกับโควิดไหม กล้าไหม ไม่ต้องมาอ้างว่าปกป้องเด็กฮะขออภัยคืออย่างนี้คุณจะเอาวัคซีนมาฉีดเด็กไม่มีปัญหา ความเสี่ยงเมื่อมีการรับภูมิคุ้มกันด้วยการฉีดวัคซีนมันมีแต่ไม่เยอะมันฉีดได้ แต่นอกเหนือไปจากความที่วัคซีนมันไม่อันตรายต่อเด็กด้วยนะฮะโควิดมันก็ไม่อันตรายต่อเด็ก อ๋อพูดไม่ได้ฮะ มันต้องพูดได้สิฮะคุณใช้ผู้ปกครองประสาทกินไปอีกกี่สิบชาติณเวลานี้คุณต้องเปิดโรงเรียน กรมอนามัยสร้างเงื่อนไขสุดหินเฮ้ย โซนสีแดงและโซนสีแดงเข้มถ้าจะเปิดโรงเรียนเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่บุคลากรในสถานการศึกษารวมทั้งครูบาอาจารย์และเด็กนักเรียนจะต้องได้รับวัคซีนแล้วครบถึงอย่างน้อย85% 85% เนี่ยต้องฉีดวัคซีนห้องเรียนนั้นถึงจะเปิดได้ คุณไปตั้งเงื่อนไขอย่างนี้ขึ้นมาไปหาอะไร หรือกรมอนามัยไม่ต้องการให้เด็กไปเรียนหนังสือกระทรวงสาธารณสุขไม่ต้องการให้เด็กไปเรียนหนังสือหรือถึงมาบอกว่าโซนสีแดงและโซนสีแดงเข้มเนี่ยคุณจะต้องมีการฉีดวัคซีนในโรงเรียนได้ถึง 85% โทษทีฮะ ผู้ปกครองที่เขาไม่ยอมให้ลูกฉีดวัคซีนเนี่ยถ้ามันถึงประมาณ 20% เนี่ยคุณจะฉีดไปถึง 85% เนี่ยได้ยังไงมันไม่มีวัน และถ้าคุณสร้างเงื่อนไข ว่าเด็กจะต้องฉีดวัคซีนถึง 85% เนี่ยอันนี้รวมทั้งในกรุงเทพนะฮะซึ่งเป็นโซนสีแดงเข้มเนี่ยถ้าคุณบอกว่าเด็กในกรุงเทพเนี่ยในกทมเนี่ยจะต้องฉีดวัคซีนได้ถึง 85% โรงเรียนถึงจะเปิดได้เนี่ยนะฮะ กระทรวงสาธารณสุขและกรมอนามัยในที่นี้กำลังสร้างเงื่อนไขที่ทำให้เด็กนั้นไม่ได้ไปเรียนหนังสือที่โรงเรียน ก่อนอื่นเด็กนักเรียนระดับประถมศึกษาประถมที่1ถึง6อดไปเรียนฮะ ไม่ได้ฉีดแล้วฮะ
นี้ที่ถือเนี่ยเป็นรักษา
ไม่ได้ฉีดแล้วก็ไม่ได้ไปเรียนทั้งที่ต่อให้ไปเรียนแล้วเจอโควิดก็ไม่เป็นหาอะไรเลย
หน้าห้องไปก่อน ให้ไปอธิบายเพื่อน นะคะ ในที่นักเรียนแถวตอนเช้าทานมา
เพราะฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุขเลิกรังแกเด็กไม่ต้องมาอ้างว่าปกป้องเด็กทุกคนเขารู้หมดแล้วว่าโควิดไม่ได้เป็นอะไรต่อเด็ก
หน้าห้อง ด้วยนะคะ แต่สมุดนี้
ประเด็นก็คือว่าทำไมคุณต้องสร้างเงื่อนไข ทำไมคุณไม่เปิดโรงเรียน เปิดโรงเรียนใครจะรับวัคซีนก็รับไป ใครยังไม่ได้รับวัคซีนหรือวัคซีนมันไม่มีในกรณีของเด็กประถมก็ต้องไปเรียนหนังสือได้ หยุดรังแกเด็กด้วยการปิดสถานการศึกษาสักที แล้วก็หยุดหลอกผู้ปกครอง ให้เขากลัวไปเรื่อยๆว่าโควิดนั้นมันน่ากลัวมาก ต่อลูกหลานของเขาทุกคนก็ในเมื่อตัวเลขของกระทรวงสาธารณสุขก็ชี้ชัดแล้วว่าโอกาสที่เด็กจะรอดเนี่ยนะฮะมันคือ 99.99% คุณรู้ไหมว่าถ้าอัตราการตายมันคือ1ในหมื่นเนี่ย อัตราการรอดของเด็กอายุ18ปีลงมาเมื่อติดโควิดเนี่ยนะฮะ มันคือ 9,999 คน จาก 10,000 คน ถ้าแค่นั้น safe ไม่พอนะฮะมันไม่มีอะไร safe พอแล้วฮะ